สวัสดีกันทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการเหมือนเดิมที่ไม่มีอะไรเป็นแปลกเดี๋ยวบ้านนี้ เราจะทำ ทำใหม่นะฮะก็คือ รายการที่มีชื่อว่า รายการออกข่าวเพื่อรู้นะฮะเออไม่ พี อี ออกข่าวนะฮะ ฮะก็จะเป็นเจอเกี่ยวกับชีวิตชแนลหนึ่งนะฮะ ที่มีคนยอด sub ประมาณเก้าสิบสาม sub นะครับ แต่ก็คือไม่ใช่ผมนะครับ ไม่ใช่แล้วฮะ nothing นะฮะ เพื่อนผม นั่นเองนะครับเขามีประมาณเก้าสิบสาม sub แล้วเขา ก็เลยปิดชแนลลงนะครับ ไม่ใช่สกิททีวีนะฮะ ก็ปิดชแนลลง และพอปิดไม่ถึงกี่กี่วันนะฮะอยู่ดีๆนะครับ เก้าสิบเจ็ด sub นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเชื่อซะเหลือเกินนะครับ สงสัยคนไม่ชอบสเวตกันนะฮะก็ข่าวใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีก อีกสองสอง part นะฮะก็จะมารับเชิญกับคุณสวิตกันนะครับ และผมก็ต้องจบรายการเพียงแค่นี้นะฮะพบกับ ข่าวทัน เออใช่ตั้งรายการชื่อว่าข่าวทันเรื่องนะฮะ ข่าวทันเรื่องนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้เอ้ยกดไลค์นะ <laughs> กดไลค์นะครับ นะก็อันนี้ก็เป็น screenshot นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปใส่รูปภาพอะไรตรงนี้นะ ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำทุกวันหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่มั่นใจนะฮะ เพราะไม่ว่าง ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ